มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของการเลือกตั้งกันบ้างนะคะผลสำรวจล่าสุดจากรอยเตอร์นะคะพบว่าโอกาสที่ฮิลลารีคลินตันจะได้เป็นผู้นำหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกามีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะโดยคิดว่าคะแนนจากฝั่งของ Popular Vote นะคะน่าจะมีสัดส่วน สี่สิบห้า ต่อ สี่สิบสอง เมื่อเทียบกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะและในส่วนของ Electoral นะคะหรือว่าคะแนนเสียงจากผู้ที่เป็นคณะผู้เลือกตั้งน่าจะได้ประมาณ สามร้อยสาม เสียงจากทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด เสียงนะคะแต่ทางด้านของศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ออกมาประเมินค่ะว่าไม่ว่าใครจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในรอบนี้ก็ล้วนจะส่งผลต่อภาคการส่งออกของไทยเพราะทั้งสองพรรคนะคะต่างชูนโยบายที่จะปกป้องการค้าภายในประเทศของสหรัฐรวมถึงอาจส่งผลต่อเรื่องของกรอบการค้าเสรี ที พี พี ให้มีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดด้วยค่ะ
To do all we can to help you get ahead and stay ahead.
ศูนย์วิจัย กสิกรไทยออก รายงานระบุนะคะว่าไม่ ว่าประธานาธิบดีสหรัฐจะเป็นนางฮิลลา
And, and my vision is very different from my opponent.
รีคลินตันจากพรรคเดโมแครตหรือว่านายโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครี
Even your governors and your
พับลิกันก็จะต้องทำงานร่วมกับสภาคองเกรส
top politicians
ที่เสียงส่วนใหญ่มาจากคนละพรรคการเมืองสะท้อนว่านโยบายการบริหารประเทศจะถูกปรับเป็นลูกผสมระหว่างสองขั้วพรรคการเมืองอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามถ้าคลินตันนะคะได้รับการคัดเลือกเป็นประธานาธิบดีเศรษฐกิจของสหรัฐน่าจะมีเสถียรภาพมากกว่าไม่ว่าจะเป็นการตอบรับเชิงบวกของตลาดเงินตลาดทุนและผลบวกจากนโยบายเศรษฐกิจที่เพิ่มการเก็บภาษีเงินได้ให้กับผู้ที่มีรายได้สูงควบคู่ไปกับมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เมื่อหักลบกันแล้วจะสามารถลดภาระทางการคลังได้ไปพร้อมกันรวมถึงการปรับเพิ่มรายได้ขั้นต่ำช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศระยะสั้นแม้ว่าต่อไปอาจจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะคาดว่าผลบวกที่เกิดขึ้นน่าจะมากพอที่จะทำให้เศรษฐกิจมีเสถียรภาพได้อย่างต่อเนื่อง
aren't told. We're gonna change that. And we will pause
มาดูในฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะคะศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าถ้าทรัมป์ชนะการเลือกตั้งการค้ากับต่างประเทศและการค้ากับไทยจะผกผันตามเศรษฐกิจของสหรัฐผลกระทบจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงการส่งออกจากไทยไปยังสหรัฐเท่านั้นแต่ว่าจะส่งผลซ้ำเติมการส่งออกของไทยในภาพรวมมากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยจากมาตรการกีดกันทางการค้าแบบ
And until a proven vetting mechanism
สุดโต่ง กับสินค้าจากจีนและเม็กซิโกที่ต่างก็พึ่งพาการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็จะส่งผลกระทบผ่านห่วงโซ่การผลิตมาอย่างภาคธุรกิจของไทยด้วยค่ะ
has been established. The investigations into her crimes
ศูนย์วิจัย กสิกรไทยยังแนะนำนะคะถึงสิ่งที่นักธุรกิจไทยจะต้องเตรียมรับมือกับโจทย์เฉพาะที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะข้อแรกก็คือต้องรับมือกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของสหรัฐหลังจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐที่จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอีกด้านหนึ่งก็คือจะส่งผลต่อค่าเงินบาทให้อ่อนค่าลงนะคะและสุดท้ายก็จะกระทบกับธุรกิจไทยที่พึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศค่ะ
will go on for
ข้อ สอง ก็คือภาคธุรกิจไทยต้องเดินหน้าสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการผลิตสินค้าเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีและเตรียมพร้อมสำหรับกรณี จี เอส พี หรือว่าสิทธิทางภาษีศุลกากรเป็นการทั่วไปนะคะที่อาจจะสิ้นสุดลงในปีหน้าทำให้สินค้าไทยไม่มีแต้มต่อในการเข้าสู่ตลาดสหรัฐและยังต้องติดตามและเตรียมรับมือกับผลทางอ้อมด้วยเช่นกันผ่านนโยบายด้านต่างประเทศของสหรัฐที่มีแนวโน้มจะหันไปปกป้องการค้าในประเทศมากขึ้นรวมถึงความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นกับความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือที่มีชื่อย่อว่า ที พี พี นะคะที่ตลอดจนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการค้าและการลงทุนระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ไม่ใช่เพียงแค่การดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบห้า เท่านั้นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจนะคะอีกหนึ่งนัยยะที่น่าสนใจก็คือเป็นการอำลาตำแหน่งของประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบสี่ บารักโอบามาเขาดำรงตำแหน่งมาแล้วถึง สอง สมัยรวม แปด ปีนะคะวันนี้เราจะมาย้อนดูนโยบายของเขาตลอด แปด ปีของตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐกันค่ะ
At this defining moment, change has come to America.
สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า สิบเอ็ดบารักโอบามาได้รับ
Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
การจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อเมริกันว่าเป็น
So help you God? So help me God.
ประธานาธิบดีผิวสีคนแรก
Congratulations, Mister President.
พร้อมกับความหวังที่จะมาเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆในประเทศ พร้อมกับคำขวัญประจำตัวว่า Yes we can โอบามาต้องนำพาประเทศก้าวข้ามผ่านวิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญ Hamburger Crisis กับพิษของสินเชื่อที่อยู่อาศัยซับไพรม์ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก ด้วยการอนุมัติเงินอัดฉีดเข้าสู่ระบบสูงถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐที่
By offering to all loving same-sex couples the dignity
ย่ำแย่กลับมา ขยายตัวได้ในปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบสาม ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
of marriage across this great land.
และทำให้อัตราการว่างงานลดลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ และโอบามาแคร์การปฏิรูปกฎหมายสำคัญที่โอบามาสัญญาไว้ตั้งแต่ก่อนหาเสียงในเรื่องการรักษาพยาบาลได้รับมติ เห็นชอบในเดือน
On this vote, the yeas are two hundred nineteen, the nays are two hundred twelve.
มีนาคมสองพันห้าร้อยห้า สิบสามภายใต้กฎหมายฉบับนี้ ชาวอเมริกัน
The motion to concur in the Senate amendment is adopted.
ทุกคนจะได้รับการดูแลด้านสุขภาพตาม
Without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
สิทธิพื้นฐาน ขั้นต่ำและมีการอุดหนุนพิเศษสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อยแม้ว่าระบบจะไม่ครอบคลุมการรักษาแบบครอบจักรวาลแต่ก็ช่วยให้ชาวอเมริกันหลายล้านคนเข้าถึงการรักษาพยาบาลและระบบการประกันสุขภาพก็ได้รับการพัฒนาขึ้นในหลายรัฐ นโยบายด้านการต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงเป็นสิ่งที่โอบามาถูกวิจารณ์มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอบามาปฏิเสธที่จะเข้าไปแทรกแซงปัญหาทางการเมืองในประเทศซีเรียแม้ว่าจะมีการใช้อาวุธเคมีทำลายล้างกันแต่ในอีกหนึ่งปีต่อมาสหรัฐก็สร้างพันธมิตรนานาชาติอย่างกว้างขวางในการต่อต้านกับกลุ่มรัฐอิสลามไอซิส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อเมริกาถอนทหารออกจากอิรักแต่ยังคงมีทหารประจำการอยู่ในอัฟกานิสถานมากกว่า แปดพัน นาย
After a firefight, they killed Osama bin Laden
และในปีเดียวกันนี้
and took custody of his body.
ทหารสหรัฐยังได้ส่งกองกำลังจู่โจมเครือข่ายอัลกออิดะห์และปลิดชีพบินลาเดนได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามปัญหาทางเชื้อชาติที่มีมายาวนานก็ได้ปะทุขึ้นในยุคของโอบามา สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันยังอยู่อย่างยากจนอดอยากมีความไม่เท่าเทียมกันของชุมชนผิวขาวและผิวสี การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกตั้งคำถามถึงความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันในหลายพื้นที่และทำให้เกิดความขัดแย้งที่ลุกลามบานปลายการมีอาวุธปืนครอบครองได้โดยเสรีกลายเป็นประเด็นระดับชาติที่ถกเถียงกันอย่างหนักหลังสหรัฐมีเหตุกราดยิงในโรงเรียนบ่อยครั้งโดยแม้รัฐสภาจะไม่อนุมัติการจำกัดสิทธิ์
Beautiful little kids between the ages of five and ten years old.
ในเรื่องการถือครอง อาวุธแต่ในท้ายที่สุดโอบามาก็ได้อำนาจในฐานะประธานาธิบดีออกมาตรการตรวจสอบภูมิหลังของผู้ที่จะซื้อปืนเพื่อพยายามสกัดความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้เป็นผลสำเร็จในทางการทูตสหรัฐได้กลับมาสานสัมพันธ์กับคิวบาอีกครั้งหลังจากที่ทั้งสองประเทศเคยมีปัญหากันมานานกว่า ห้าสิบ ปีและยังมีบทบาทสำคัญในการยุติ
I am confident that this deal will meet the national security interests of the United States and our allies.
การครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ของ อิหร่านอีกด้วย
So I will veto.
นั่นเป็นการย้อนไปดูนะคะสำหรับเรื่องของนโยบายบารักโอบามานะคะซึ่งก็ถือว่ามีทั้งด้านบวกและด้านลบต่อภาพของเศรษฐกิจและประชาคมโลกค่ะอย่างไรก็ตามผลการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะนักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่าไม่มีความแน่นอนเกิดขึ้นนะคะเหรียญด้านไหนก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะเช่นเดียวกับย้อนไปในส่วนของ Brexit นะคะในเรื่องของการโหวตที่หลายคนฟันธงว่ายังไงยังไงอังกฤษก็อยู่ในสหภาพยุโรปแต่สุดท้ายผลกลับออกมาในทิศทางตรงกันข้ามดังนั้นต้องจับตาให้ดีว่าสุดท้ายใครจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐต่อจากโอบามากันแน่นะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรผลที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อภาพของเศรษฐกิจไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการส่งออกหรือแม้แต่การลงทุนนะคะเพราะว่าไทยก็ต้องพึ่งพาสหรัฐอยู่มากทีเดียวเราจะไปฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกันนะคะกับทางด้านของดรเบญจรงค์ สุวรรณคีรีซึ่งเป็นหัวหน้าทีมวิจัยของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของ ที เอ็ม บี ค่ะ
ครั้งหนึ่งเราเคย พูดกันเรื่องของ Brexit และคิดว่า Brexit ไม่น่าเกิดขึ้นได้นะแม้กระทั่งไปถึงวันเลือกตั้งส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่า Brexit ไม่น่าเกิดขึ้นได้ การเลือกตั้งประธานาธิบดีเช่นกันครับ ตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งตลาด ไม่ว่าจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของแนวโน้มการลงทุนหุ้นพันธบัตรรัฐบาล ส่วนใหญ่ยังมองว่าโอกาสที่ทรัมป์ชนะเนี่ยยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงนะครับโอกาสที่ทรัมป์ชนะเนี่ยมันก็ยังมีอยู่และถ้าเกิดพลิกโผขึ้นมาถ้าทรัมป์เป็นผู้ชนะเนี่ยนะครับ ความผันผวนที่จะเกิดขึ้นหรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในความเซอร์ไพรส์ของตลาดเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราต้องปรับตัวดูก็คือต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับเรื่องของความผันผวนของตลาดหุ้นนะครับเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าการหาข้อมูลที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็อย่างที่สองการลดเรื่องของความเสี่ยงที่ตัวเองจะรับที่ตัวเองรับได้ในช่วง ระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะเป็น วิธีที่เราสามารถเอามาดูได้ครับในระหว่างที่เรากำลังรอรุ้นผลเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ จริงๆนะปัจจุบันเนี่ยของเมืองไทยเองเรา ส่งออกไปสหรัฐสัดส่วนประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมจริงๆก็เป็นตลาดที่เกือบจะใหญ่ที่สุดแล้วล่ะนะครับเราส่งออกไปที่จีนก็ประมาณนี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยุโรปญี่ปุ่นเราส่งออกไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรานำเข้าจากสหรัฐมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวม ฟังดูอาจจะเอ๊ะไม่แน่ใจว่ามันใหญ่หรือเล็กนะก็จะเห็นได้ว่าอย่างของสหรัฐเนี่ยก็ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นหนึ่งในตลาดใหญ่ที่สุดของเราในการส่งออกนะครับเรารู้แล้วทุกคนว่าประเทศไทยเนี่ยส่งออกเยอะ อย่างที่สองในการนำเข้าเนี่ยก็เป็นตลาดหลักๆในการนำเข้าเพราะฉะนั้นในแง่ของการค้าระหว่างประเทศเราพึ่งเยอะ นะในส่วนการลงทุนทางตรงเนี่ยจริงๆสหรัฐถือว่าเป็นผู้ลงทุนหลักคนหนึ่งของประเทศที่เข้ามานะครับสัดส่วนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนทางตรงเนี่ยที่เข้ามาในประเทศไทย นะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็จะเป็นเม็ดเงินที่มาลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่าน บี โอ ไอ ก็ตามเราก็จะเราจะเห็นในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับฮาร์ดดิสก์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์พวกนี้นะครับมีบริษัทสหรัฐมาร่วมลงทุนทั้งนั้นนะ ความสัมพันธ์ของเรากับสหรัฐเนี่ยผมต้องขอแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนะซึ่งของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ในเชิงของทางนโยบายเศรษฐกิจภาครัฐแล้วก็ในตัวของภาคเอกชนผมว่าทั้งสองอันทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหามาก นะครับเรื่องของการค้าการลงทุนยังดำเนินได้ต่อเนื่อง นะครับเรื่องของการเจรจาและการพูดคุยกันในระดับรัฐบาลนะครับในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจก็ยังเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง นะเพราะฉะนั้นในในแง่ของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ผมคิดว่าความกังวลยังไม่เยอะมากแต่ว่าแน่นอนตัวนี้เราก็ต้องรอดูผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเศรษฐกิจที่เยอะๆเนี่ย ความสัมพันธ์ที่เคยราบรื่นก็อาจจะไม่ราบรื่นได้ในตัวที่เราระหองระแหงกันมาตลอดก็จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองนะครับและของสหรัฐกับเรานะครับผมคิดว่าในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ทางสหรัฐก็แสดงความเข้าใจ สถานการณ์บ้านเรามากขึ้น นะครับผมคิดว่า หลักๆก็จะเป็นเรื่องการทำความเข้าใจกันนี่แหละครับระหว่างสหรัฐกับของไทยนะแต่ว่าผลกระทบทางทางด้านการเมืองเนี่ยความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองของเราปัจจุบันยังไม่ส่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจมากเท่ากับ ความสัมพันธ์ของไทยกับทางด้านยุโรปนะถ้าลองเปรียบเทียบดูก็อย่างที่ยุโรปปฏิเสธที่จะเจรจากับรัฐบาลไทย เนี่ยตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันมีผลกระทบทั้งทางด้านการเมืองแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจซึ่งของสหรัฐปัจจุบันยังไม่ถึงในระดับนั้น นักลงทุนสหรัฐเนี่ยจริงๆเป็น กลุ่มนักลงทุนที่ มี innovation ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปดูเรื่องของนโยบาย บี โอ ไอ เองก็ตามนะครับหรือนโยบายของภาครัฐที่พยายามผลักดัน Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับที่เราเห็นรัฐบาลนี้พยายามทำอยู่ ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่ได้รับความสนใจจากทางนักลงทุนของสหรัฐนะครับแต่ก็คล้ายๆกับนักลงทุนของแม้กระทั่งทางญี่ปุ่นหรือทางยุโรปเองก็ตามนะถามว่าเรามีทำอะไรพิเศษของสหรัฐไหมเท่าที่เราติดตามดูนะครับที่ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจก็ยังไม่ได้เห็นนโยบายเฉพาะเจาะจงไปที่ประเทศสหรัฐซะทีเดียวนะตัวนี้เป็นตัวที่สามารถกลับมาดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเรามีความ จำเป็นเฉพาะเจาะจงที่อยากจะเลือก กลุ่มบริษัทที่มาจากสหรัฐนะครับ การไปพูดคุยกับเขาหรือการเข้าหาเขาโดยตรงเพื่อถาม ความจำเป็นนะครับหรือความช่วยเหลือทางการลงทุนที่เขาอยากจะเห็นเนี่ยผมคิดว่าโจทย์ตัวนี้น่าจะช่วยได้ตอนนี้ จุดด้อยของนโยบายการดึงดูดการลงทุนของเมืองไทยก็คือว่าเรายังใช้นโยบายเดียวกัน ให้กับบริษัททุกประเภททุกรุ่นแล้วก็จากทุกประเทศ นะครับซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มเปลี่ยนโมเดลแล้วนะเพราะแต่ละบริษัทแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความต้องการไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพิ่มเติมได้ครับ